แฟนอีกแล้ว
เธอได้เป็นแค่แฟนคลับเขาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อดูค่ะ
ว้ายน่ากลัวเหลือเกิน
นี่นะคะ บอกเลยคุณผู้ชมขาวงการแฟชั่นเตรียมสั่นสะเทือนเลยนะคะนี่พิธีกรและนักแสดงมากฝีมือพี่ดูสัญญาของเราขอลุกขึ้นมารับบทบาทนายแบบท่านหนึ่ง
ค่ะ โอ้โห
คุณดูพี่ดูเนี่ยหล่อนะเอาจริงแต่ถ้าเกิดว่า
เท่เท่
ใครที่เกิดยุคก่อนเราเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเขาจะรู้สมัยก่อนพี่ดูเป็นพระเอก
อ่ะ อ่าโห
แล้วเรียกเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียลคุณผู้ชม พี่ดูสัญญานะคะนักแสดงและพิธีกรมากฝีมือค่ะ ขอถอดสูทแบบเนียบๆสลัดภาพเดิมๆเลยมารับบทเป็นนายแบบในงานแฟชั่นโชว์สิริวัณณวรี Autumn and Winter ค่ะ 2024 ถึง 2025 คอลเลกชันนี้คุณต้องไป F กัน พี่ดูโพสต์ภาพนี้ลง IG ส่วนตัวของตัวเองนะ คอมเมนต์ถล่มทลายเวอร์ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นลุคสุดเท่ลุคนี้ของพี่ดูหรือว่าคุณพ่อดูของทุกคนนะคะ
อืม
และเห็นคอมเมนต์จากคนอื่นแล้วเจอตัวลูกชายมานี่น้องเอมสันเพชรเห็นไหมล่ะหล่อเนาะ
หล่อจริง
ขอฟังคำชมจากปากน้องเอมสักหน่อยว่าให้เกรดคุณพ่อดูเนี่ยในรับบทในแบบเนี่ยเกรดอะไร
อ่ะเออ
ลุคเนี้ยให้เท่าไหร่
ค่ะ
น้องเอมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันเอาจริงพี่ ผมก็ไม่คิดว่าคุณพ่อจะยอมใจอ่อนเดินแฟชั่นโชว์เพราะว่านี่คือครั้งแรกของพ่อ
อุ้ย
คุณพ่อกังวลมากแล้วเราก็มาถามผมด้วยอะว่าแบบเป็นไงบ้างแล้วจะต้องเดินยังไงเขาเก่งมาก จริง ๆ แล้วตอนแรกคุณพ่อเขาไม่ได้อยากแบบเขากลัวมากจนไม่อยากรับเลยอะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไป แล้วผมว่าก็ออกมาดีครับออกมาดีชุดเท่ชุดหล่อมากเขาเขินในการที่จะไปเดินทำหน้าเท่แล้วก็ดึงดึงจึง เขินมาก ไม่เคยเลยไม่เคยเดินแบบเลยครับแล้วเดินแบบแนวแฟชั่นมากชุดดำใส่แว่นแบบ สุดๆ out of comfort zone สุดๆ แล้วเขาบอกผมหมดเลยว่าเป็นสิ่งที่ out of comfort zone ของเขาสุดๆ แต่ว่าเขาได้ทำแล้วผมว่าออกมาได้ดีก็ยินดีด้วยครับ ให้เกรด A B บวก B บวก B บวก ลดคะแนนพ่อ ลดคะแนนพ่อ ตอนแรกจะให้ A แล้ว อยู่แล้ว จะ A ให้ A แล้ว คิดอีกทีB บวก
เห็นไหมบอกแล้วว่าถูกต้องเนี่ย ไม่รู้ว่าพ่อหล่อได้ลูกหรือลูกหล่อได้พ่อ
ถูกทุกตรงทุกองศา ก็ต้องลูกหล่อได้พ่อแหละถอดแบบออกมาเป๊ะๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะดูผู้ชายเพลินๆมีอะไรเคี้ยวๆเล่นๆไหมพี่บอย
มีอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะไม่ได้มีแต่แบบ
ค่ะ